คุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นต้องถามทุกท่านก่อนครับว่าคุ้นเคยกันหรือเปล่ากับคำว่างานฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับซึ่งต้องบอกว่าคำคำนี้หลายคนอาจจะเริ่มคุ้นเคยแต่ว่าหลายท่านอาจจะสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะหน้าที่ภารกิจต่างๆนะครับในส่วนของงานการฌาปนกิจสงเคราะห์นั้นเนี่ยดูแลโดยใครแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการช่วยให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยนะครับได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะทำให้คนรุ่นหลังหรือว่าคนที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยไม่เป็นภาระเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วนะครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับท่านจตุพรโรจนพานิชครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอภิภูค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่วันนี้ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะครับมาพูดคุยในเรื่องประเด็นสำคัญนะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตท่านอย่างนี้ครับว่าอยากให้ท่านเล่าถึง
ค่ะ อืม
บทบาทภารกิจของทางกรมสักนิดหนึ่งครับว่า
ค่ะค่ะได้ค่ะ
กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวของเรานั้นเนี่ยเราดูแลในส่วนไหนอย่างไรของพี่น้องประชาชนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะชื่อกรมก็บอกอยู่แล้วเนาะเราทำงานนะคะเพื่อสตรีแล้วก็ครอบครัวเนาะเราอยากจะให้สตรีและครอบครัวไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะสร้างสังคมที่เป็นสังคมเสมอภาคด้วยเพราะฉะนั้นงานที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นมิติของการพัฒนาศักยภาพสตรี
ครับ
มิติของการพัฒนาศักยภาพครอบครัวไทยเนี่ยให้มีความเข้มแข็งแล้วมีความมั่นคงรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ไม่ให้เกิดการเลือกปฏิบัตินะคะไม่เป็นธรรมระหว่างเพศนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญของเราค่ะ
วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันครับท่านก็เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
งานการฌาปนกิจสงเคราะห์ทางกรมเองนะครับได้เข้ามา
ค่ะ มีบทบาทอย่าง
ผลักดันบทบาทอย่างไรบ้าง
ค่ะได้ค่ะก็เมื่อเรากล่าวถึงนะคะการเสริมสร้างหลักประกันของครอบครัวเนี่ยค่ะเราในเรื่องของการฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ยนะคะก่อนอื่นเราก็อยากจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างให้สถาบันครอบครัวไทยเนี่ยมีความเข้มแข็ง
ครับ
สามารถดูแลกันเองได้เมื่อเกิดการสูญเสียสมาชิกในครอบครัวนะคะถามว่ากรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างไรนะคะเราเนี่ยมีบทบาทนะคะทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนกลางค่ะ
อา ครับ ครับ
ตามพระราชบัญญัตินะคะการฌาปนกิจสงเคราะห์ปีพุทธศักราช 2545 นะคะการฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ยหมายถึงว่า กลุ่มคนนะคะเรามารวมตัวกันเนี่ยค่ะเพื่อตกลงจะเข้าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
นะเป็นการเสริมสร้างเขาเรียกว่าให้ ก่อให้เกิดสังคมเอื้ออาทรและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะในการจัดการศพ
ครับ ครับ
หรือการจัดการศพบวกด้วยเงินสงเคราะห์สำหรับครอบครัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เข้ามาเป็นสมาชิก
ครับ
นะคะแล้วก็เมื่อเป็นสมาชิกและสมาชิกถึงแก่ความตายแล้วก็ เงินนะคะเงินสงเคราะห์นะคะหรือเงินที่จะมาช่วยเหลือกันในการจัดการศพเนี่ยค่ะนะคะก็จะเป็นการระดมนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นหลักประกันว่า เมื่อมีสมาชิกที่เป็น เสียชีวิตลงเนี่ยค่ะเราก็สามารถ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะภายใต้ข้อบังคับที่กำหนดขึ้นร่วมกันนะคะแล้วก็แต่อย่างหนึ่งที่ต้องบอกเลยก็คือว่างานฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ยไม่ได้ตั้งขึ้นประสงค์ในการแสวงหากำไรแต่อย่างใดนะคะอันนี้คือเงินตรงนี้ไม่ใช่เงินที่มาจากภาครัฐเลยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการส่งเสริมเขาเรียกการพึ่งพาตนเองใช่พึ่งพากันเป็นสวัสดิการของชุมชน
ครับ อื ม ครับ ครับ พึ่งพากัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะทำให้หลายท่านหมดกังวลใจได้
ใช่ค่ะ
ถ้ามี คนในครอบครัวเสียชีวิตไปแต่ว่าท่านต้องเป็นสมาชิกในสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะท่านต้องช่วยเพื่อนค่ะค่ะท่านต้องช่วยเพื่อนอย่างต่อเนื่องนะคะ
อ่า ท่านครับแล้วปัจจุบันเนี้ยครับทางกรมเองนะครับได้มีการขับเคลื่อนอย่างไรบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มสมาชิกเห็นว่าเราแบ่งเป็นของทางภาครัฐแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
ตอนนี้สมาชิกเรามีประมาณเท่าไรแล้วครับท่าน
โอ้สมาชิกตอนนี้นะคะรวมทั้ง2ประเภทเนี่ยนะคะเรามี 10.5 ล้านคนนะคะ
อืม
ก็เยอะเยอะมากค่ะค่ะก็จะแบ่งเป็น2ลักษณะอย่างที่คุณหนึ่งนะคะได้กล่าวไว้ก็คือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการฌาปนกิจสงเคราะห์ของภาครัฐ
พอสมควร ครับ ภาครัฐ
นะคะภาครัฐก็คือหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจนะคะหรือองค์กรนะคะที่เหมือนมารวมตัวกันแล้วถือว่าเนี้ยเป็นเสมือนเป็นสวัสดิการของข้าราชการของเจ้าหน้าที่ในองค์กรนั้นนะคะมีจำนวนทั้งสิ้น
ครับผม
80 แห่งสมาชิกเนี่ยประมาณ 3.5 ล้านคนค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอีก 7 ล้านเนี่ยเป็นสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์จำนวนมากเลยนะคะมีจำนวนทั้งสิ้น 4,874 แห่งค่ะการทำงานเราต้องเชื่อมกันระหว่างนายทะเบียนกลางกับนายทะเบียนท้องที่นะคะอย่างที่บอกในส่วนของกฎหมายมันก็มีการปรับปรุงให้สอดคล้องสถานการณ์เป็นระยะระยะใช่ไหมคะก็ขณะนี้เนี่ยเราก็นะคะมีการร่างนะคะตัวพรบฉบับปรับปรุงขึ้นมาใหม่ซึ่งอยู่ในกระบวนการเราก็อยากมีความตั้งใจให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะสอดคล้องกับยุคสมัยสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ให้สอดคล้องกับยุคสมัยในปัจจุบันนะคะซึ่งเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัลเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเขาเรียกว่าส่วนสำคัญในการพัฒนาประสิทธิภาพที่เราจะให้บริการแต่จะเรียนประชาชนทั่วไปแล้วก็สมาชิกค่ะว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
ข้อมูลต่างๆเนี่ย ไปรวมกันนะเรื่องการฌาปนกิจเนี่ยไปอยู่ในเว็บไซต์นะคะเป็นเพจศูนย์รวมข้อมูลเพื่อติดต่อราชการแล้ว www.info.go.th นะคะ
เข้าไปชมได้เข้าไปดูรายละเอียดได้
ไปชมได้ไปศึกษาได้นะคะค่ะ
ครับ สุดท้ายครับท่านอยากให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนครับที่
ค่ะ ค่ะ
กำลัง สนใจอยากจะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกในสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ครับว่าจะเข้าไปในช่องทางไหนบ้างหรือว่าจะติดต่อในส่วนของพื้นที่ที่เราอยู่ได้อย่างไรบ้างครับเชิญครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะก็ สำหรับประชาชนที่สนใจนะคะจะสมัครเข้ามานะคะเป็นสมาชิกนะคะแล้วก็ต้องการที่จะ ร่วมเป็นส่วนร่วมในการสร้างหลักประกันที่เข้มแข็งให้ครอบครัวนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้มาศึกษาข้อมูลนะคะ ได้ทั้งในเพจของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะ รวมถึงเพจการติดต่อข้อมูลข่าวสารภาครัฐนะคะ www.info.go.th ด้วยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยอยากจะให้สมาชิกทุกคนเมื่อเป็นสมาชิกแล้วค่ะ เข้าไปมีส่วนร่วมด้วย ก็อยากจะเชิญชวนอย่างที่บอกเนาะมามีส่วนร่วมนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบการบริหารงาน ให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ยุติธรรมนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะ ทุกคนสามารถนะคะสมัครเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างหลักประกันของครอบครัวที่เข้มแข็งได้ค่ะ การฌาปนกิจสงเคราะห์นะคะ คือหลักประกันที่สร้างจากความรัก แล้วก็คุ้มครองด้วยกฎหมายด้วยนะคะ ในวันที่หัวใจของครอบครัวแตกสลาย ให้สวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์เป็นพลังให้คนเบื้องหลังลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว พร้อมยืนเคียงข้างและดูแลความมั่นคงของทุกครอบครัวไทยตลอดไปค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ฝากไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะเข้าไปตามช่องทางที่ท่านได้แนะนำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับวันนี้ต้องกล่าวขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับท่านจตุพรโรจนพานิชเป็นอย่างสูงขอบพระคุณท่านครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอภิภูค่ะ